กินแตงโมอะไรเม็ดแตงโมติดหน้ามึงอยู่เลยติดหน้าวะเพื่อนเอาออกเถอะ ไฟอ่ะเอาไงเตะไฟมันด้วย
ชิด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 กันนะครับนักมวยมองหน้ากันนะครับมองหน้ากันนะ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น
เอามุมครับผมน้ำเงิน ชกทั้งหมดสี่สิบเก้าไฟแพ้สี่สิบแปด ชนะหนึ่งชนะบ่ายชนะหนึ่งชนะบ่าย ทางฝั่งของมุมแดง ชกสิบเอ็ดไฟ แพ้สิบ ชนะหนึ่งจ้างล้มมวยชนะหนึ่งจ้างล้มมวย ฝากครับเนี่ย เมื่อไหร่บอก
ครีมบำรุงผิวตาอัลฟาลดทุกสิวลดทุกฝ้าขาวทุกใบหน้ายกเว้นหน้าเราเองนะครับ ขอขอบคุณสมูทตี้เบบี้เฟสโฟมโฟมมีแต่ฟองล้างจนน้ำหมดคลอง ทั้งสิวทั้งฟอง ก็ไม่หมดไปจากหน้าเรานะครับ ขอขอบคุณน้ำปลาตาคนแบกจิ้งจก สัมผัสได้ถึงความสกปรกเพราะคนแบกจิ้งจกตกไปในถังน้ำปลาครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณนมเมจิ น้ำช้างและขนมยูโรมาครับ
ตบมือหน่อยครับ ไกลแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
ก่อนโชว์แจกก่อนสิบรางวัลดีไหม เอาเสื้อสิบตัวนะ เขาแกะขอคนนึงมาร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย อ่ะลงเอาน้องหน่อย เร็ว เอาลุกแล้วลุก ไม่ลุกเหรอเร็ว
หน้าหน้าเวทีได้นะหน้าเวทีได้
อ่าหน้าเวทีได้หน้าเวทีได้เร็ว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 
ดวงตะวันส่องแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายเริ่มคิดฮอดเจ้าสูงเศร้าสูงหลัง อยากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่น้ำไว้เอ๊ะเอ๊ะเอามา
ใครออกมาตรงนี้แจกเลยใครออกมาตรงนี้แจกเลย
อยากที่สวนเจ้าไปลงทงลง
อ้าวเอาไปเลย อ้าวเอาเอาไป
อย่าลืมเด้อเด้อเด้อเสียหน่อยก็ไม่แทงมาน้องแม่มันอาจเกิดอยู่ นั้น งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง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 งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
หน้าเวทีเลย มาแล้ว
เหนื่อยไหม ไหวไหม ต่ออีกได้ไหม
เดี๋ยวขอพักสักแป๊บ
สนุกไหมวันนี้ จริงๆอยากให้ทำกิจกรรมมากกว่านี้แต่ว่าดึกแล้วทุกคนเห็นโอ้หาวกันวอดวอดเลยง่วงแล้วใช่ไหมลูก จะจัดงานให้พวกเราทุกปีนะแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะเรื่องฟุตบอลแม่ก็ไม่รู้หรอกว่าในสนามแม่ช่วยทุกคนไม่ได้เลยแต่เรื่องนอกสนามเนี่ยแม่ก็จะช่วยดูให้ทุกคนเป็นคนดีนะอย่างน้อย ร้อยกว่าคนใน อะคาเดมี่เราเนี่ย ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงครึ่งที่จะได้ไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเรียนหนังสือทุกคนต้องเรียนหนังสือแล้วก็เป็นเด็กดีนี่คือสิ่งที่แม่จะอบรมแล้วก็ดูแลทุกคนนะครับส่วนโค้ชเนี่ยก็จะเป็นคนดูแลเรื่องฟุตบอลให้ทุกคนตั้งใจ แล้วก็เป็นคนดีนะครับ โอเคไหม อ่าเดี๋ยวแม่เอาเสื้อมาตั้งห้าสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวจับรางวัลเลยเนาะ ได้รางวัลแล้วรางวัลหมดยัง อันนี้ล่ะหมดแล้วเอาเพลงหนึ่งเพลงเต้นให้แม่ดูหน่อย อ้าวอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับอย่าลืมเป็นเด็กดีนะเอาช่วยเอาเอามาเต้นกับพี่พี่เขาแล้ว
ข้างล่างก็เต้นได้ครับ
เร็วเอาเพลงมันมาเพลงมันมา